สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแนวทางการซ่อมทีวี LG 55 นิ้วกันนะครับ มาดูอาการเสียนะครับจะมีแสงแวบๆแวบๆอยู่หน้าจอนะครับเห็นไหมแสงกระพริบแวบๆแวบๆอยู่หน้าจออาการนี้อะไรมันเสียเดี๋ยวเราลองไปตรวจซ่อมกันดูครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เมื่อเราแกะฝาลังออกมาแล้วนะครับ ทีวี LG 55 นิ้วรุ่นนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กวัดไฟเลี้ยงหลอดดูก่อนนะครับ สังเกตดูเสียบปลั๊กแล้วหลอด LED กระพริบนะครับที่กระพริบหน้าจอนะดูตามรูจะมีแสงกระพริบนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟเลี้ยงหลอดดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไง ไฟเลี้ยงหลอดก็มีปกตินะครับ ไฟเลี้ยงหลอดก็มีปกติน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลอด LED backlight หน้าจอนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาลองวัด ดูหลอด LED backlight หน้าจอดูนะครับว่าขาดจริงไหมก่อนที่เราจะรื้อออกมาเปลี่ยนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองวัดหลอดดูนะครับ ว่าก่อนที่จะรื้อออกมาว่าหลอดมันเสียจริงไหมตัวนี้นะ ก็จับตามขั้วนะครับมันก็เขียนบอกอยู่นะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วไหนเป็นขั้วลบนะครับ วัดแล้วหลอดไม่ติดนะครับดูอีกข้างนะครับมีสองข้างนะ ดูอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งติด เห็นแสงขึ้นมาอยู่นะครับติดอยู่ได้ข้างหนึ่งนะ ข้างหนึ่งติด ข้างหนึ่งติดปกติแสดงว่าหลอด อาจจะขาดด้วยช็อตข้างหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็รื้อหลอดออกมาเปลี่ยนกันครับ เมื่อเรารื้อจอออกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะมาเปลี่ยนหลอดข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีหลอดใหญ่นะครับหลอดมันอยู่ตรงนี้นะครับมาดูด้านล่างเห็นไหมครับ หลอดจะเป็นหลอดเล็กๆอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ของรุ่นนี้นะ55 นิ้วหลอดมันก็จะมีสองแถวอย่างนี้นะครับหลอดนะ เราก็จะเอามาติดไว้ด้านล่างตัวนี้นะครับ แกะหลอดเก่ามันออกนะครับเอาซ็อกเก็ตเสียบหลอดออกก่อนนะครับตัวนี้มีกาวติดอยู่นะ ตัวนี้มีกาวติดอยู่ แล้วก็ดึงหลอดเก่าออกมาอย่างนี้ ก็จะมี หลอดเก่าก็จะอยู่ตรงนี้ ดึงออกมาอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลอดเดิมของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็รื้อออกให้หมดนะครับทั้งสองหลอด แล้วก็เอากาวอยู่ด้านในออกให้หมดแล้วก็ติดหลอดใหม่เข้าไปนะครับ วิธีใส่หลอดใหม่ก็ไม่ยากนะครับเราก็ลอกกาวตัวนี้ออก มา สักหน่อยนะครับออกมาก่อนแล้วเราก็ใส่ ลงไป แล้วก็ให้แนบไว้ ตัวนี้ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เราก็ลอกกาวตัวนี้ แล้วก็ลอกกาวตัวนี้แล้วก็ค่อยๆบีบเข้า มันก็จะลงร่องของมันพอดีนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ใส่หลอดใหม่ก็ไม่ยากนะครับ ข้างนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับข้างนี้ก็ใส่เหมือนกันเราก็ลอกตัวนี้ออกมาน้อยนึง เสียบลงไปดึงมาเลยคราวนี้ ค่อยๆลอก กาวออก โอเค เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนหลอดใหม่ก็เสียบ ให้เรียบร้อยแจ็คเสียบให้เรียบร้อย โอเค มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เสียบแจ็คให้เรียบร้อยโอเค เปลี่ยนหลอดใหม่เรียบร้อยครับผมเมื่อเราเปลี่ยนหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบลองดูครับว่าหลอดมันติดไหม โอเคหลอดใช้งานได้แล้วนะครับไฟไม่กระพริบแล้วนะ โอเคใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบจอเข้าไปเดี๋ยวมาลองดูภาพกันครับผม เมื่อเราเปลี่ยนหลอด LED เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำการ ลดแรงดันกระแสไฟไปเลี้ยงหลอด LED กันนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของหลอด LED นะครับหลอด LED ก็จะได้ใช้นานๆทนๆนะครับตัวนี้นะ สังเกตดู ตัวนี้นะครับเราก็จะมา ถอด R เพื่อลด กระแสแรงดันของไฟเลี้ยงหลอด LED กันนะครับมันมี2ฝั่งนะมันมี2แถว มันก็จะมี R อยู่ฝั่งละ8ตัวนะครับผมก็จะถอดออกฝั่งละ2ตัวนะครับ หลอด LED ก็จะได้ใช้ทนๆนะครับตรงนี้นะ ผมก็จะถอด R ออกฝั่งละ2ตัวอย่างนี้นะครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้นะอีกฝั่งหนึ่งก็เหลือ ข้างละ6ตัวนะครับโอเคเมื่อเรา ทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบดูภาพกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนหลอด LED backlight หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับภาพก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับภาพกลับมาสวยได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเจออาการเดียวกันก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม